วิธีการเลิกใช้นะครับ วิธีการเลิกใช้ตะเกียง Coleman นะครับ แบบ2วาล์วนะครับ บิดตัวนี้นะครับ บิดตัวแป้นบิด แป้นน้ำมันนะครับ ไม่ให้น้ำมันมันขึ้นมา บิดไป ทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ บิดบิดบิดเข้าไปเลย บิดให้สุดให้แข็งให้ตึงมือ นะครับ แล้วก็ รอให้แสงมัน drop ลง ตอนนี้มัน drop ลงแล้วครับ เสียงขู่ก็เบาลงแล้ว นะครับ ดับต่อไปนะครับ มันจะมีวาล์วอยู่ นะครับวาล์วที่ก็คือตัว ดันเข็มขึ้นลงนะครับ เนี่ยครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ นี่ดับแล้วเราก็ยกขึ้นได้เลยนะครับ ยกขึ้นได้เลยนะครับ นะครับ แบบนี้เราก็เตรียมยกขึ้นนะครับ รอให้มันหมดก่อนนะครับ แสง โอเค รอให้มันหมดก่อน สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ก็ดับนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้จุดอีกแล้วนะครับ เราก็เอาลมออกนะครับคลายฝาถัง นั่นนิดนึงนะครับ คลายฝาถังเอาลมออก นี่ครับ ปล่อยลมออก ไม่ต้องคลายเยอะนะครับคลายแค่รู้สึกว่ามันลมออกก็ปล่อยแล้วครับ เนี่ยครับ ตัวนี้รูตัวนี้มันจะตันหน่อย โอเค หมดแล้ว โอเค วิธีการเลือกใช้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ